ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
เรื่องราวความอื้อฉาวแห่งราชวงศ์ถังกำลังจะเริ่มต้นขึ้นในละครเวทีเรื่อง ศึกนางพญาบัลลังก์มังกร เชิญรับชมค่ะ
เรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้
เรื่อง
เกิดขึ้นอยู่กับเมืองหลวงวังหลวงอันยิ่งใหญ่ เมื่อกษัตริย์มีเมียหลายคน
ทำให้เกิดการต่อสู้แย่งชิงนางสนมเกิดขึ้น
น่าเศร้าใจยิ่งนัก ที่หญิงสาวหลายร้อยชีวิต ต้องมาจบชีวิตตายในวังอันนี้
บ้างก็ตรอมใจตายโดยที่กษัตริย์ไม่รัก
บางก็ตอมใจ เพราะถูกรักจนมากเกินไป จริงไหมล่ะ ท่านเหล่าเผย ไหนท่านลองเล่ามาสิ
ข้า
ในฐานะที่อยู่ในวังนี้มาช้านานกว่าข้า เล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยสิว่าเรื่องราวนั้นมันเป็นอย่างไง
คือข้า
โถ อย่าไปกวนท่านเหล่าเผยเลยขันทีฉีให้ท่านเหล่าเผยน่ะพักผ่อนเถอะ
จริงด้วยขันทีจาง เอาเป็นว่าเราจับตาดูการแย่งชิงที่กำลังจะเกิดขึ้นในวังหลวงอันนี้ดีกว่าไหม
ใช่ นั่นสิใครกันนะที่ได้ขึ้นมาเป็นฮองเฮาในตำแหน่งนี้สนมสี่เหล่ากำลังแย่งชิงกันอย่างหนักเลย
ท่านว่าใครล่ะ ท่านเหล่าเผย แต่ข้าว่าคงไม่พ้นสนมสามอย่างแน่นอน เพราะฮ่องเต้รักมากเลยทีเดียว
เอาล่ะเอาล่ะเราไปพักผ่อนกันก่อนเถอะง่วงนอนแล้วพรุ่งนี้ต้องตื่นมารับใช้ฮ่องเต้แต่เช้าอีก
ได้สิ ขันทีจาง ข้าน้อยขอลาท่านเหล่าเผย เอ๊ะ แต่ว่าวันนี้ทำไมขันทีฉีเหมือนหนูน้อยหมวกแดงจัง
เจ้าก็ใช่ย่อยเหมือนเม็ดบักบกมากเลย
แหม ปากดีเหมือนยำมะม่วงจริงๆนะ
หล่อนก็แซ่บเหมือนปลาร้าหมาเน่า
เอ๊ะเอ๊ะมองอะไรนะเห็นจ้องมองอยู่นะเห็นจ้องมองอยู่อย่างนั้นฉันไม่เข้าใจหรือฉันมันอาจจะมวยมวยแล้วมีอะไรมวยแล้วมันใช่ไหมมองกันแบบนี้ เกิดคำถามอยากรู้ตั้งมากมายฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำให้มวยได้อย่างนี้ ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ชอบใช่ไหมขออภัยทำไมดี ก็มวยนี่ค่ะ ไม่ได้ตั้งใจ ก็มวยนี่ค่ะ ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ชอบใช่ไหมขออภัยที่ต้องมวยก็มวยแล้วไง 不要来，不如我的美，我不是你个三的我的天天天天我的的的说不要来，不如我的美，但告诉你我就能我的天天发出来。เอ๊ะเอ๊ะมองอยู่อย่างนั้นเห็นแล้วไม่เข้าใจมวยเรามันผิดตรงไหนดูกันให้ดีชัดชัดดูไม่ค่อยสวยมวยเรามีอะไรเอ๊ะจ้องกันอีกยังไงมวยแล้วแบบนี้ เกิดคำถามยังรู้กันมากมายฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำให้มวยได้อย่างนี้ก็มวยนี่ค่ะ ไม่ได้ตั้งใจ ก็มวยนี่ค่ะ ไม่ได้ตั้งใจ ไหมขออภัยถ้าไม่ดีก็มวยนี่ค่ะ ไม่ได้ตั้งใจ ก็มวยนี่ค่ะ ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ชอบใช่ไหมขออภัยที่ต้องมวยจะมวยแล้วทำไม ก็มวยแล้วทำไม จะมวยแล้วทำไม จะมวยแล้วไง ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ชอบใช่ไหมขออภัยถ้าไม่ดี ก็มวยนี่ค่ะ ไม่ได้ตั้งใจ ก็มวยนี่ค่ะ ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ชอบใช่ไหมขออภัยที่ต้องมวย ก็มวยนี่ค่ะ ไม่ได้ตั้งใจ ก็มวยนี่ค่ะ ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ชอบใช่ไหมขออภัยถ้าไม่ดี ก็มวยนี่ค่ะ ไม่ได้ตั้งใจ ก็มวยนี่ค่ะ ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ชอบใช่ไหมขออภัยที่ต้องมวยก็มวยแล้ว 不要来，我罗我的美，我不是你个山的我的天天天天我的说不要来，我罗我的美，但告诉你我就能我的ชิงเชิญเชิญ
นี่ท่าน อะไรติดหลังท่าน สัตว์ เฮ้ย ออกหรือยังล่ะเนี่ย แมลงกัดข้าใช่ไหม
ถวายบังคมเพคะ สนมเอกแก่
เอาเถอะ สนมศักดิ์อ๋อ สนมสี่ ถึงแม้ข้าจะอยู่ที่นี่มาก่อน แต่ตำแหน่งเราก็เท่ากัน ไม่ต้องมากพิธีหรอก มีปัญหาอะไรกับข้าหรือสนมสาม
พวกปากอย่างใจอยาก อยากให้พวกข้าเคารพจนตัวสั่น
นี่เจ้า
อย่าทะเลาะกันเลยนะคะพระสนม หม่อมฉันว่าพวกเรารักกันไว้ดีกว่าเถอะนะเจ้าค่ะ
ข้าเห็นด้วยกับสนมรอง อีกไม่กี่วันน่ะ เดี๋ยวก็รู้แล้วว่าใครอ่ะต้องเคารพใคร อีกไม่นานก็จะรู้แล้วว่าใครจะได้เป็นฮองเฮาเคียงคู่ฮองเต
ชิงชิง เทชาให้ข้า
ระวังติดคอตายนะ นั่นไง โควิดปะเนี่ย
ชิงชิง เจ้าแพ้อะไรมา ชิงชิงอย่า
เจ้าเป็นอะไร ยาพิษ ยาพิษ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งหกหกเก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกหกเก้า
โอ๊ยเราไม่เห็นหนึ่งหกหกเก้าอะไรยุคนี้มันไม่มี
หมอหลวงตามหมอหลวงด้วย
หมอหลวงหมอหลวงมาเดี๋ยวนี้เลย
นี่มันเกิดอะไรขึ้น
องค์ชายสาม
ฮะ นั่น เสด็จแม่ใช่ ฮะ เสด็จแม่ ท่าน เกิดอะไรขึ้น
องค์ชายสาม แม่เจ้า นางโดนยาพิษ นาง นางสิ้นแล้ว
ฮะ
แม่ข้า
ตามทหาร
ใครกัน ผู้ใดฆ่าแม่ข้า
ทหารทหารอยู่ไหนออกมาเดี๋ยวนี้
พระสนมเอก นี่เป็นแผนการของท่านหรือ นี่หรือ วิธีกำจัดคนอื่นของท่าน
นี่นี่เจ้าพูดอะไร เจ้ากำลังปรักปรำข้า ข้าไม่ได้ทำนะ สองสี่เจ้าเชื่อข้านะข้าไม่ได้ทำ
จะเป็นใครก็ได้ ถ้าจะจำกัด คู่แข่งอะ เราสามคนอะนางตายไปแล้ว เราสามคนอะใครเป็นคนวางยาพิษ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
มียาพิษ ในวิชาพระสนมสามจริง
จริงเหรอ ต้องรีบทูลฮ่องเต้บัดเดี๋ยวนี้
ข้าไม่ได้ทำ
กระหม่อมขอให้พวกท่านทั้งหมดกลับไปที่ตำหนัก ห้ามใครออกไปไหนเด็ดขาด เพราะพวกท่าน เป็นผู้ต้องสงสัยและพยาน
ข้าไม่ได้ทำ
ไม่เจ้านั่นแหละไม่ใช่ข้าข้าไม่ได้ทำไม่
มันผู้ใดฆ่าแม่ข้า ท่านองครักษ์ ท่าน ไปตามหาคนที่ฆ่าแม่ข้ามาให้ได้ จับตัวมันมาลงโทษให้ถึงที่สุด ข้า จะไม่ยอมให้เรื่องนี้ปล่อยไปง่ายๆในวังนี้ ไม่มีอะไรเชื่อใจได้อีกแล้ว มันมีแต่ไอ้คนชั่ว ไอ้คนสารเลว
โอ้ โอ้ โอ้ไม่นะ โอ้ไม่ แย่แล้ว แย่แล้วเรื่องใหญ่แล้ว เรื่องใหญ่แล้วโอ้ท่าน
นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นคุณนางซูทำไมถึงได้เรียกประชุมด่วนขนาดนี้
ท่านราชเลขาจางเกิดเรื่องใหญ่แล้วขอรับ มีการวางยาพิษกันที่วังหลังแล้วตอนนี้พระสนมสามสิ้นแล้วขอรับ
ฮะ
แล้ว พระสนมคนอื่นๆล่ะ
พระสนมคนอื่นๆเป็นผู้ต้องสงสัย ตอนนี้คาดว่าเหตุเกิดจากการแย่งบัลลังก์พระสนมพะยะค่ะ
ผู้ต้องสงสัยกันเนอะ พระสนมเอกลูกสาวข้า ไม่มีทางทำอะไรอย่างนั้นหรอกนะ
ใครจะไปรู้ล่ะคุณนางจาง เพื่อตำแหน่งอันสูงส่งใครๆก็ทำอะไรได้กันทั้งนั้นแหละ ขนาดเจ้ายังทำได้ทุกอย่าง เพื่อตำแหน่งอันสูงส่ง ขุนนางฝ่ายใต้
ขุนนางจาง
ฮ่องเต้เสด็จแล้ว
พญาเซิง เป็นห้องเต้
ถวายบังคมฝ่าบาทขอทรง
อายุยืนหมื่นปี หมื่นหมื่นปี
เอาละ ไม่ต้องมากพิธี
ฝ่าบาทพะยะค่ะเรื่องนี้จะทรงจัดการอย่างไรดีพะยะค่ะ
อืม ข้าให้เหล่าทหารไปตรวจดูแล้ว
เออ ฝ่าบาท เรื่องนี้กระหม่อมทูลว่าอาจมีการเข้าใจผิดกัน อาจมีการใส่ร้ายป้ายสีกันก็เป็นได้พะยะค่ะ
ใส่ร้ายงั้นหรือเห็นได้ชัดๆว่าสนมเอกเป็นที่ต้องสงสัย โดยมีอำนาจสูงสุดในวังหลัง ใครที่จะกล้าคิดชั่วร้ายได้เช่นนี้ถ้าไม่ใช่คนที่มีอำนาจสูงสุด
บ้าสามหาวยิ่งนักเจ้ากล้ากล่าวหาพระสนมว่าเป็นคนร้ายนั้นหรือ
เอาละเอาละพอแล้ว ข้าเนี่ย มีเมียมาก ข้าละปวดหัวจริงๆโอ้
ฝ่าบาทอย่าทรงผมพระวรกายมากไปพะยะค่ะ
ฝ่าบาท เหตุการณ์เกิดขึ้น ข้าน้อยคิดว่าเกิดจากการแย่งชิงตำแหน่งฮองเฮาพะยะค่ะข้าน้อยคิดว่าควรหาหญิงสาวที่สูงศักดิ์คนใหม่นะพะยะค่ะ นี่เจ้าทำไม
ข้าเห็นด้วยพะยะค่ะ บุตรสาวของกระหม่อมกำลังอยู่ในวัยแตกเนื้อสาวพึงแตกแรกแย้ม หากว่าพระองค์ทรงสนพระทัย
ก็ดีนะท่าน สาวใหม่ วัยแรกแย้ม ข้าแค่เพียงพิจารณาดู ว่านาง จะเหมาะสมกับข้าหรือเปล่า
เออ แต่พระสนมเอกเหมาะสมที่สุดนะพะยะค่ะ
โอ้ย ข้าละกุยนาง เห็นนางไม่ได้สระผมนี่ ข้าละ ไม่รู้ว่าข้าไปหลงรักนางได้อย่างไร เฮ้ยเอา พอแค่นี้นะ สมควรแล้ว ปิดประชุมปิดประชุม
ฝ่าบาท
เชิญท่านขุนนางออกจากท้องพระโรง
ทูลลาฝ่าบาท
อืม นางพวกนี้ เฮ้ย ข้าละปวดจิตปวดใจเออ ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาด่า เอ้า ท่านเราเผย โอ้เจ้านี่ดึกดึกดื่นดื่นทำไมไม่นอนไม่หลับ ข้านั่น เหนื่อยกับพวกขุนนางพวกนี้ข้าก็เลยปัดปัดไปซะ แต่ว่า เรื่องคัดเลือกฮองเฮาน่ะ เจ้าคิดอย่างไรเจ้าคิดเหมือนข้าไหมเราเผย น่าจะคิดเหมือนข้านั่นแหละ ข้าคิดไว้อยู่แล้ว ท่านนี่ดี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  เฮ้ย เจ้าเอ้ย น้ำชาเขาอยู่ไหนเนาะ
ถึงเวลาดื่มน้ำชาแล้วพะยะค่ะพระองค์
ข้ารู้นะ ยังไงก็ขอบคุณท่านมากท่านหล่อเผยที่ท่านเป็นที่ปรึกษาให้ข้าอย่างดี ข้าขอตัวก่อนนะท่านหล่อเผย
ขอบคุณท่านเหล่าเผยพะยะค่ะ
รักที่แสนหวาน รักที่แสนหวาน รักฉันนั้น คือเธอ วันเวลาหรือจะมาเปลี่ยนใจฉันยังเด็ดเดี่ยวอยู่เสมอ ฉันยังซึ้งถึงวันที่เธอกับฉันคลั่งรักรำพันเพียงเราสอง รักที่แสนหวานรักที่แสนหวานรักฉันนั้นคือเธอ รักที่แสนหวานรักที่แสนหวาน รักฉันนั้น คือเธอ
ทายสิใครเอ่ย
หัว
โอ้ย นี่เมืองจีนนะจะมีฮวกได้ไงทายใหม่ทายใหม่
อืมอึ่ง
โอ้ย ตัวใหญ่กว่านั้น
กุจิ
โอ้ย กุจีพร้อมเหรอตัวใหญ่กว่านี้
เจ้าพูดภาษาอะไรของเจ้าน่ะข้าฟังไม่รู้เรื่องหรอก ข้าคิดถึงเจ้าเหลือเกิน
ข้าก็เช่นกัน
ว่าแต่ที่เจ้านัดข้ามากระทันหันแบบนี้ เจ้ามีเรื่องอันใดหรือ
ซูเจิ้ง ข้ามีเรื่องสำคัญอยากจะบอกเจ้า เรารีบหนีจากเมืองหลวงกันเถอะ
หนี หนีไปไหน
ไปพื้นที่ห่างไกล
เจ้าจะหนีไปไหน เจ้ายังไม่ได้บอกข้าเลยนะ เหตุอันใดที่เราต้องหนีไป
พ่อข้าจะให้ข้าแต่งงานกับฮ่องเต้
ฮะ ทำไมข้าไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อน
เป็นเรื่องจริง พ่อข้าเพิ่งเข้าเฝ้าฮ่องเต้เมื่อเช้านี้
ฝ่าบาททรงหลงรักเจ้าอย่างนั้นหรือ
จะรักได้ยังไงล่ะ ท่านไม่เคยเห็นหน้าข้าเลยสักครั้ง เรารีบหนีกันเถอะไป
ไม่ได้ ไม่ได้ ถึงเราจะหนีอย่างไร เราก็หนีท่านไม่พ้นหรอก เราเกิดบนผืนแผ่นดินนี้ ยังไง เราก็ต้องจงรักภักดีต่อท่าน
แล้วข้าล่ะ เจ้าจะปล่อยให้ข้าทุกข์ทรมานที่ไม่ได้รักกันกับเจ้างั้นหรือ
ข้า ข้าเป็นแค่ทหารองครักษ์ ข้าจึงต้องรักดีต่อฝ่าบาท และข้าจึงต้องรับใช้ฝ่าบาทอยู่ที่นี่
สู่เจิ้ง เจ้าอยากให้ข้ารับใช้ฝ่าบาทเหมือนกับเจ้างั้นหรือ
นี่คือเกียรติสูงสุดของพวกเราแล้ว
ถ้างั้น ก่อนที่ข้าจะเป็นของใคร ข้าจำเป็นต้องเป็นของเจ้าก่อน เพราะอย่างน้อย เจ้าก็คือคนที่ข้ารักมากที่สุด
โชคชะตาทำไมพาพรากเราจากกัน เธอและฉันวันนี
มันต้องจากกันไกล ได้เพียงลาได้เพียงมอง ได้เพียงฟังรักไว้ในใจ โอ้ฟ้าใหญ่กลั่นแกล้งรักให้เราห่างกัน
ผิดที่ฉันที่ดีไม่พอจะปกป้องเธอ สิ่งที่สองเรานั้นต้องเจอคือบนสวรรค์ ถึงแม้นี้นี้อย่างไร บุญกรรมนั้นก็ต้องตามทันเราต้องยอมรับมันในความเป็นไป แต่ว่าความรักของเราคงอยู่ตลอดไป พรากกายได้แต่ว่าใจสองเราผูกพัน เฝ้ารอคอยอีกชาติไหนสองเราจะได้มีกัน รอวันนั้นด้วยใจรักมั่นคงต่อเธอ เสมอชาตินี้คง จำต้อง จากลา